เรียนเชิญท่านนั่งลงได้เลยครับเชิญจิตอาสาทุกท่านครับด้านข้างก็ได้นะครับเป็น
ถวายความเคารพทั้งหมดตรง
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันราชสมภพ 2 เมษายน 2568 ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม จัดกิจกรรมรณรงค์ดูแลรักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรม ณ ปราสาทโดนตรวน ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ
กีฬาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษ ในนามผู้ดำเนินจัดโครงการ ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นอย่างมีความสำนึกในพระกรุณาธิคุณ และตระหนักในคุณค่าความสำคัญของการผดุงรักษา สร้างสรรค์พัฒนาและสืบทอดมรดก
เวียนบรรจบครบ 70 พรรษา วันที่ 2 เมษายน 2568 เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย 2 เมษายน 2500 ขอปฏิญาณตนว่า ข้อที่ 1 ข้าพเจ้าจะดูแลรักษา โบราณสถานแห่งนี้ให้คงอยู่ เขตบริเวณทั้งหมดให้สะอาด เรียบร้อย สวยงาม โบราณสถานแห่งนี้ตลอดไป
พร้อมด้วยวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษนะครับจะได้นำท่านประธานในพิธี และท่านผู้
และบริเวณถัดไปทางทิศตะวันออกนะคะ จะเป็น ยอดเขาดำส่วนถัดขึ้นไปนะคะ จะเป็น หินฝนเทียบนะคะ โดยมีบริเวณทางเข้าสี่ท ทางนะคะ แต่บริเวณทางหลังนะคะเข้าไปนะคะ ทางด้านในนะคะ จะปรากฏนะคะ ฐานนะคะของประติมากรรมด้านในนะคะพระบรมบพิตรนะคะ ทรงประกาศนะคะ ตามหานะคะทาสสองคนนะคะ ที่ชื่อจันทรพรแล้วก็ลาตวีนะคะ สันนิษฐานนะคะอันแรกน่าจะเป็นฐานตรงนี้นะคะ ส่วนประติมากรรมก็น่าจะเป็นศาสนสถานที่ใช้แสวงบุญเชื่อมต่อกันระหว่างหุบเขาแถวนี้ค่ะ แล้วก็บริเวณโดยทั้งหมดแทนทิศทั้ง8ทิศค่ะ